สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกนกวรรณ แฟมิรี่นะคะ นี่เลยค่ะจีก็อยู่ในสวนแตงกวานะคะ แล้วก็ สวนถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆนี่แตงกวาของเรานะคะ ยังไม่ได้ทำค้างเลยค่ะ ออกดอกติดผลแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวชมกันนะคะ จีปลูกครั้งแรกนะเพื่อนๆนะ แบบ ผลผลิตก็คือแบบเริ่มแล้วอะติดดอกออกลูกให้ได้เห็นกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะทุกคน นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คือสวนแตงของเรานะคะ นี่ออกดอกออกลูกแล้วเพื่อนๆ นี่ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมเอ่ย แตงกวานะคะเพื่อนๆ ออกเยอะมาก นี่ เห็นไหมเอ่ย คือแบบยังไม่ได้ทำค้างเลยทุกคน นี่ ดอกเยอะมากลูกเยอะมากเพื่อนๆ นี่ นี่ยิ่งเราใส่ขี้งัวเข้าไปนะคะ นี่เพิ่งใส่ขี้งัวไปได้สองสามวันเองนะเพื่อนๆ คือแบบ งามมาก งามมากๆค่ะ เครือเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เห็นกันเรื่อยๆนะคะ นี่ปลอดสารไม่ปลอดสารดูจากแมลงเต่าทอง <laughs> กินใบ แหว่งหมดเลย ติดแทบทุกต้นเลยนะคะ นี่ แตงกวาของเรา เฮ้ยที่เราปลูก เอง ปลูกเองครั้งแรกเลยค่ะแตงกวา ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ ต่อมาก็มาเก็บมะเขือเปราะกันต่อนะคะเพื่อนๆมะเขือเปราะก็ได้เวลาเก็บอีกแล้วนะคะได้เยอะอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆเยอะมากๆนะคะ
สิบห้าปี ที่ไต้เฮาห่างแดนดิน จงเอ็นดู หมู่ขน้อยที่พลอยภาคบ้าน เฮาคนไต ย้ายกันไป ทุกถิ่นทุกทาง จงหักกันนะ ไตดำเฮา นะ สิบห้า
คุมซับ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  หน้าดำคุมซับ คุมซับ หมาจอมดื้อ ไงลูก เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จีบก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ นี่ก็คือผลผลิตที่เราได้นะคะ นี่มะเขือนี้มะเขือยาวแล้วก็มะเขือเปราะนะคะเพื่อนมะเขือเปราะนี่ลูกใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อน ลูกใหญ่และอ่อนด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมไปขายนะคะเพื่อนๆจีบก็ต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องกนกวรรณ แฟมิลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย